ก็เป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ของการ จากภัยวิบัติน้ำท่วม ก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งของพี่น้องชาวปทุมธานี แล้วก็พี่น้องทุกจังหวัดที่มาร่วมบุญกุศลโปรยดอกกุหลาบ ก็ถือว่าเป็นบุญอันใหญ่หลวง ให้กับแผ่นดินของเราให้กับญาติโยมทุกคน ให้กับพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกคน
ค่ะปลื้มมากเลยค่ะ ตั้งแต่เห็นพระธุดงค์เริ่มมานี่ก็แค่แค่เห็นนี่ก็น้ำตาไหลอะค่ะ แล้วก็รู้สึกปลื้มปิติยินดีมากเลยอะค่ะ
ก็รู้สึกปลื้มมากเลยนะคะ ที่ได้เข้ามามาร่วมโปรยกุหลาบในวันนี้ค่ะ ก็ได้เห็นพระนะคะ ก็รู้สึกปลื้มใจตื้นตันใจมากเลยค่ะในระหว่างพระบางรูปที่ท่านเดินนะคะ ท่านก็จะภาวนาสัมมาอรหัง ตอนนั้นคือกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยค่ะ น้ำตาไหลออกมารู้สึกว่าปลื้มมากเลยค่ะ ที่ชีวิตหนึ่งนะคะ ได้เกิดมาได้เห็นพระธุดงค์เดินทางตามเส้นทางของมหาปูชนียาจารย์ในครั้งนี้นะคะ ปลื้มและประทับใจมากๆเลยค่ะ
คือผมมั่นใจแล้วว่าอนาคตนะครับ พวกเราทุกคนที่มีพระพุทธศาสนานะครับ ภายใต้ภายใต้การดูแลของหลวงพ่อนะครับ พวกเราต้องมีอนาคตที่ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็ตั้งใจอธิษฐานจิตครับ ขอให้บุญในครั้งนี้เนี่ยให้ชีวิตของเราทุกๆคนต่อไปนี้นะครับ จงพบแต่ความโชคดี แล้วก็มีชีวิตที่โรยด้วยกลีบกุหลาบจริง ๆ เหมือนที่หลวงพ่อท่านได้ตั้งใจมอบบุญใหญ่ตรงนี้ให้เราครับ
I feel since yesterday so excited to that this hap- uh, event is happening, and I cannot express how happy I am like to be here and see suddenly all the people coming and then making the way.
In this moment, I feel completely happy and excite excited for being here. As a Western woman, I really admire these monks for the way they, they are working with mindfulness, and in Mexico we don't have it.
This is just the start of a new year, twenty twelve, and I think that when a year can start with such faith and such a purity and such a dedication from monks and lay people alike, that this year will hold incredible things for not only Thailand, but for the world and for all of us.
ประเทศไทยเราไม่เคยมีพระธุดงค์เดินเป็นจำนวนมากอย่างนี้นะครับแต่ละองค์ก็สงบเสงี่ยมสง่างามเป็นลักษณะที่น่าปลื้มน่าประทับใจมาก
มาต้อนรับวันนี้ก็ปลื้มปิติมากครับไม่ไม่ไม่ทราบว่าจะพูดยังไง ครับมันมีรู้สึกปิติ จุดซึ้งนะครับ มันมันปลื้มปิติข้างในนะครับ
วิ่งวินอยู่แล้วก็เห็นพระนั่นก็ ดีใจครับ แต่เกิดมาไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยครับ
ดีใจมากๆเลยครับเพิ่งเจอครั้งแรกในชีวิตด้วยครับผมไม่อยากให้จัดทุกปีด้วยจัดขึ้นมาอย่างนี้ใจผมนะคนจะได้ทำบุญกันเยอะๆให้รู้จักเข้าวัดฟังธรรมอย่างเงี้ย
ไม่เคยเห็นพระธุดงค์ที่ต้องเดินทางไกลขนาดนี้แล้วก็จำนวนมากมายเท่านี้แล้วก็มีญาติญาติพี่น้องพุทธเขาเรียกอะไรนะกัลยาณมิตรนะฮะ มาร่วมกันมากมายถึงขนาดนี้ รู้สึกชื่นใจมากแล้วค่ะแล้วก็ยินดีมากที่สุดเลยเพราะว่าแถวนี้เป็นบริเวณที่ประสบน้ำท่วมตั้ง สี่สิบห้า วัน ครั้งนี้มาก็เป็นกำลังใจ
พวกเราที่ชาวจังหวัดปทุมธานีนะคะได้ผ่านเหตุการณ์เกี่ยวกับน้ำท่วมผ่านไปนะคะแล้วก็เหมือนกับมีแบบ ท่านพระธุดงค์มาให้กำลังใจเราทำให้เรามีกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตต่อไปอะค่ะ
คือสิ่งที่ผมได้เห็นวันนี้เนี่ย มันประเมินค่าไม่ได้ชีวิตนี้ผมไม่ทราบว่าจะเห็นอีกหรือเปล่า พระเป็นพันๆนะครับที่ดงผ่านหน้าเรา มีความรู้สึกปลื้มใจดีใจขณะที่โปรยดอกกุหลาบ ก็มีความรู้สึกว่าสุขใจมากที่ได้ มั่นใจครับว่าผลบุญครั้งนี้ ได้บุญแน่นอนครับ
ครั้งแรกตั้งแต่หนูเกิดมาเนี่ยสี่สิบแล้วพี่เพิ่งจะเจอครั้งนี้ครั้งแรกปลื้มสุดๆเลยค่ะพี่ พูดไม่ถูกอะพี่มันบรรยายไม่ถูกอะที่เราได้เห็นแบบนี้อย่างเงี้ยครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างเงี้ย น้อยคนที่ที่จะได้เห็นแบบนี้แต่ท่านก็มาพูดง่ายๆว่าท่านมาธุดงค์มาโปรดสัตว์จริงๆก็อยากให้มีปรากฏการณ์แบบนี้เรื่อยๆอะพี่
รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็อนุโมทนาค่ะ
น้ำตาจะไหลเลย
ค่ะปิติมากดีใจค่ะ ค่ะ
ขนลุกด้วย
ค่ะเวลามีความรู้สึกแบบมีบุญแล้วแบบขนมันจะลุกอะค่ะ <laughs> ปิติอะค่ะ
มีความรู้สึกแบบ ประทับใจมากเพราะว่ามันขนลุกแล้วแบบมันมีความรู้สึกแบบทำไมแบบน้ำตาไม่รู้มันออกมาจากไหนคือแบบเวลาเราสาธุเราขนเราก็ลุกแบบปลื้มบุญนะคะ
เหมือนแบบบรรยายไม่ถูกอะค่ะเพราะว่าเราไม่เคยแบบมาทำบุญอย่างนี้อะค่ะจ้ะก็มาเห็นรู้สึกว่าปลาบปลื้มแล้วก็แบบเหมือนเป็นบุญของเราอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น
ความความสุขความเจริญที่จะมาผ่านครอบครัวของของเรานะคะรู้สึกว่าปลาบปลื้มยินดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ค่ะ
อยากให้ให้มีต่อเนื่องเพื่อ จะได้บำรุงพระพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้ค่ะ
รู้สึกปลื้มใจค่ะเหมือนกับว่า เราได้เห็น ตัวแทนของพระพุทธองค์อะค่ะ ได้ได้เดินทาง มาให้เราได้เห็นในในวันขึ้นปีใหม่แล้วก็รู้สึกเป็นมงคลนะคะกับชีวิต ก็อยากเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะได้มารับประสบการณ์อย่างที่ที่ดิฉันเองได้ได้รับในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจและปลาบปลื้มมากค่ะ
ปลื้มใจมากเลยครับที่มีโอกาสได้เห็นพระธุดงค์เป็นพันๆรูป ตัวเอง ลึกๆแล้วอยากอยากจะอยู่ในนั้นบ้างครับ ผมเริ่มมาตั้งแต่วันที่เราเดินวิหารคดแล้วครับแล้วก็วันนี้มีโอกาสพาครอบครัวมาทำบุญตั้งแต่พระบาทธรรมชัยครับแล้วก็ถือว่าเป็นปฐมฤกษ์ของการทำบุญของปีห้าห้าของครอบครัวครับ
ประทับใจมากและปลื้มมากๆปลื้มที่สุดในโลกเลยค่ะที่จะหาอะไรเปรียบไม่ได้เลยค่ะสำหรับสามีก็บอกว่าเขาในชีวิตเขายังไม่เคยเจอว่าศาสนาพุทธจะได้ทำบุญใหญ่ถึงขนาดนี้เขาประทับใจมากจากใจเขาสุดล้นหัวใจของเขาเลยเขาถึงมาถึงสองวัน
ดีใจครับที่มีพระธุดงค์มาเดินผ่านหน้าบ้าน หน้าบ้านที่เราแบบนี้แล้วหลังจากน้ำท่วม มันก็ ประชาชนหรือ ฮะญาติญาติก็น้ำท่วมแบบ เสียหายเยอะฮะแล้วพอดีมีพระธุดงค์มาโปรดเหมือนกับว่า เริ่มต้นชีวิตใหม่โดยที่มีพระธุดงค์มาผ่านหน้าบ้าน
เจออุทกภัยน้ำท่วมมาก็ ทุกข์ <laughs> ทุกข์มากเลยค่ะพอมาได้เจอวันนี้ก็ดีใจที่สุดเลยค่ะ ขออยากให้จัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าจะทำให้จิตใจ พวกเราทุกคน รู้สึกว่าจะ คลายทุกข์กังวลได้ทุกอย่างเลยค่ะ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาค่ะ จะได้ไม่มีเหตุการณ์เลวร้ายอย่างนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
แค่เราข้ามมาเรายังไม่ทันพระยังมาไม่ถึงเราเห็นน่ะจะเห็นไกลๆเรายังปลื้มใจเลยอ่ะดีใจแบบโอ้โห เราไม่นึกว่าเราจะได้เห็นด้วยหรอกเพราะว่าไม่ใช่ว่าจะจะมีง่ายๆไง แต่พระเยอะขนาดนี้เราไม่รู้ว่าเราจะ ได้มีโอกาสเจอที่ไหนอีก เราก็ ปลื้มใจอ่ะปลื้มใจที่เรามีบุญได้เจอตรงนี้
วันนี้เราต้องเดินถึง ยี่สิบหก กิโล แต่เราก็เชื่อมั่นอยู่ในใจแล้วว่าวันนี้เนี่ยหลวงพ่อจะต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์พวกเรา แล้วสิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็เกิดขึ้น ก็คือวันนี้ร่มทั้งวันเลย อยากกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับที่ได้ให้ พวกเราเนี่ยได้สร้างบุญใหญ่ แล้วไม่ได้สร้างบุญใหญ่ธรรมดา พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ยังประคับประคองคอยอยู่ข้างๆเราตลอด โดยที่มีพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยเป็นผู้นำเป็นกำลังใจให้กับเรา
หลวงพี่โชคโชคดีนะที่ว่ามีหลวงพ่อธรรมะท่านให้โอกาส โอกาสที่ให้พระธรรมญาติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รูป ได้เดินเส้นทางนี้ แล้วก็ให้โอกาสญาติโยม ได้มาทำบุญใหญ่ได้มารับบุญใหญ่
พอเห็นโยมแม่มา โยมแม่ก็ ก้มลงกราบแกบอกว่าแกปลื้มมากๆครั้งที่สุด แกปลื้มตั้งแต่บวชมาจนครั้งนี้แกปลื้มมากกว่า ยิ่งได้เมื่อเมื่อเมื่อตอนบ่ายได้ลูกอมจาก